เมื่อไหร่จะมาเนี่ย รอนานแล้วนะเนี่ย Hey guys, it's Nad here. กลับมาเจอกับพี่นัทเช่นเคยนะคะ คนเรามักจะรอเรื่องอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งรอสั่งอาหาร รอเพื่อน รอไปหาหมอ ซึ่งในชีวิตคนเรามีอะไรให้รอเยอะมาก แล้วในหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ารอนานมาก ๆ นั่นเอง คำว่ารอนานมาก ๆ พูดได้หลายแบบมาก อย่างเช่นคำว่า I've been waiting for so long. I've been waiting for so long ก็คือรอนานมาก ๆ นั่นเองค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือคำว่า I've been waiting for ages. I've been waiting for ages ก็คือรอนานมาก ๆ เช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้าจะบอกว่าเรารอนานมากๆ ชนิดที่ว่ารอนานสุด ๆ ภาษาอังกฤษก็พูดได้เลยค่ะว่า I've been waiting like forever. I've been waiting like forever ก็คือรอนานมากๆ เรียกว่านานสุดๆ เลยก็ว่าได้ค่ะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้ามีคนบอกนะคะว่าขอโทษที่ทำให้รออย่างเช่น เพื่อนมาสายหรือว่าเสิร์ฟอาหารช้า เขาก็จะพูดว่า Sorry to keep you waiting. Sorry to keep you waiting ก็คือขอโทษที่ทำให้รอค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ Sorry for the wait. Sorry for the wait ก็คือขอโทษสำหรับการรอคอยนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย